แท็กใครแปดแปดสองห้าหลุดนะ
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ใครอ่ะ
ทองอ่ะของใครอ่ะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มีของใครบ้าง
มึงจับไปแท็กดำได้ป่ะเมื่อกี้
ก็
แท็ก จับแท็กดำ
ไม่ล็อกคันนึง
โง่ดิงงดิงงดิงงดิไอ้กระจอกที่ขาที่
ให้เข้ามา
ไหนวะ
บ้านสีดำรถบ้านสีดำแทบจะหมดเลยนะ
ปืนวนยิงก็ได้นะพี่
ระวังตามพุ่มด้วยนะเออพุ่มอ่ะ
หลังเราคนนึงพี่อยู่หลังหินตรงกำแพงแตก
ถ้ามันเริ่มแบบลงเยอะ
หลังมาอีกปะเนี่ยสีดำอ่ะ
พี่พี่พี่
เนี่ยพี่แท็กใต้เนินเนี่ยแท็กใต้เนินอ่ะ
ไหนวะ ไหนอะ
หน้ามาแล้วน่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อ่ามันมาชนแล้วนะมาชนแล้วนะมาชนแล้วนะ ตรงตู้หมู
อ้อมมันอ้อม
นะขึ้นไปแล้วเข้าไปแล้ว
ต้องไปตามหมดก็ได้พี่แท็กคันนั้นน่ะ
โอ้เราเล่นรวมกลุ่มไว้ ให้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 วอลเล่นกันเองให้วอลเล่นกันเอง
เขามาชนแล้วข้างหน้าเนี่ยเห็นปะ
รอข้างหน้าเลย
มันอยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือซ้ายมือของ
กูรอดิมึงจับกูเกาะกลุ่มไว้มึงเกาะกลุ่มไว้
ผมเจอรถปืนแล้วผมเจอรถปืนแล้วพี่
พีเอลลั่นพีเอลกูลั่นจัดรถวาร์ปจัดเลย
เกาะกลุ่มไว้นะ
มันปืนมันจะยางแตกสองสองยางตรงตรงที่
แท็กแท็กล้อเขียวแท็กล้อเขียวซ้ายซ้ายแตกนะ
ไหนตก
พี่ไอ้โดนโดนแต่เพื่อนชนไหน
ตกสองตกสองเฮ้ยกูตกนะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ตรงไหน
ดูเพื่อนขอเพื่อนหน่อย
มองกันกว้าง
พี่ อยู่นอกอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
ตามมาตามมา
มาขึ้นรถได้คนนึงมาขึ้นรถได้คนนึง
ซ้ายมือซ้ายมาซ้ายมือ
เกี่ยวดิ
เพื่อนไหม
เอาดิเอาดิ ยิงยิงกดไว้ก่อน
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
ใจเย็นใจเย็น
ยังไม่สั่งลงไม่ต้องลงนะยัง
ลงเองเดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเอง
ปืนบนไฟนะ
ไปไปไป
ผมจับรถปืนได้คันหนึ่ง
ไปขับบัมใกล้คนอย่าไปขับบัมบัมใกล้คนให้เพื่อนซ้
แล้วมันขึ้นรถแล้ว
ไอ้เหี้ยรถมึงเป็นเหี้ย
ำพี่ท็อปพี่ท็อปเห็นปะ
เฮ้ยใครก็ได้มาหน่อย
ตรงไหนพี่วินตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงสามอันน่ะ
ตู้หมูหน่อย
โอ้ไปเล่นไกลจังวะ
กลุ่มใหญ่เล่นกับกูกลุ่มใหญ่เล่นกับกู
พี่ฟินตายปะ
ฝั่งไหนวะ
ไอฟินมันโดนตรงไหนวะเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วพี่ท็อปขวา
งานศพนะ
ไกลเกินไอ้เหี้ย
แล้วศพไปไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนไว้อยู่กับเพื่อนไว้
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะรวมก่อนรวมก่อน
อะไรอะไรตรงไหนอะไร
ตรงจกจกจกน้ำมัน
ในตกในตก
มาช่วยได้เก๊กู
จกน้ำมันสามอันพี่
มีปืนช่วยพี่หน่อยก่อนดิพี่ใครมีปืนอ่ะช่วยช่วยยิงช่วย
แล้วก่อนไม่ต้องไปสวนเขาขึ้นรถ
เย็นใจ
จกน้ำมันสามอันพี่ท็อป
เย็น
อะไรละ
มันขับหนีไปแล้ว
ค่อย
ผมคิดว่าเขาอยู่ในไฟ
จอดยิงนิ่งอย่าจอด
ตัวอีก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 ข้างหลังมันตัวอีก
ไกลเกิน
สวยสวย
เอาใหม่เอาใหม่
รอพี่ฟินรอพี่ฟินรอพี่ฟิน
มันมันยิงไม่ล้มมันมาซ่อมรถ
ไม่ไม่ผมไม่คิดว่าพี่อยู่ในไฟเมื่อกี้พี่พี่พี่
เราเราเราเพื่อนเรารีมาเราเพื่อนเรารีมา
มองพี่พี่ต้องบอกจุดเว้ยมองกว้างๆมันกว้างไม่หมดหรอกมันเล่นคนละที่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตอนตอนแรกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โฟกัสก่อนโฟกัสเพื่อนก่อนค่อยคุยกัน
ไปสองอ่ะเฮ้ยมันลงมันลงเซตไปแล้วมึงใจเย็นนะไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปตรงเลยนะอย่าไม่
ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
กล้องมาซ่อมรถนะกล้องมาซ่อมรถนะ
ไอ้กูกูไอ้ฟินกู
ดันมาดันมาดันมากูยิงให้ฟรีดันมาดิดันมาดิมึงดันมาดิดันมาดิดันมาดิ
มันล้มเยอะแล้วมันล้มเยอะแล้วไอ้สัตว์มันล้มเยอะแล้ว
เพื่อนออกไปซ่อมรถไม่ใช่หรอ
ฟินกู
คนเดียวแค่คนเดียวเล่นได้เล่นได้แค่คนเดียวแค่ผมแค่ผม
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ
ไม่มึงลงรถแล้วดันขึ้นมาฟังกูดิผมตกไว้เนี่ย
ลงรถแล้วดันขึ้นมามันลงเยอะแล้วมึงรออะไรมึงรอลูกหรอ
ไปไปไปอยู่กับผมคนนึง
ผมตกนะพี่น้องผมตกนะผมตกนะผมตกนะ
แท็กฟ้า แท็กเทาดำคันนึงออกมา
เล่นดีๆเล่นดีๆเพื่อนด้วย
พี่พี่ไร ยิงให้หน่อย
ดีเพื่อนด้วยดีเพื่อน
พี่ขอบพี่ขอบ
เห็นป่ะมาเพื่อนไปอ่ะมาเพื่อนเราไปอ่ะ
แจกมันหมดเลย
ไปอ่ะตรงเนี้ยเร็วเนี่ยเนี่ย
ลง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 พี่ขอบ
มาแล้วเพื่อนมาศพเพื่อนไปเนี่ย
ลงล่วงลงแท็กล่วงหนึ่งแท็กล่วงหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วง
ผมต้อมรถนะผมออกมาซ่อมรถนะผมออกมาซ่อมรถนะ
ปืนหน่อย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 โหลปืนหน่อย
ไปไปเปลี่ยนปืนเปลี่ยน
ดิปืนข้างนอกอ่ะพี่ผมผมเอานะพี่หน่วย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 ปืน
ซับปืนหลังบ้านมันดิ
นี่หน่วย
ปืนหลังบ้านมันตรงเงิน
พี่ขอบ
อยู่นะพี่กลางไฟ
ดิชุบดิ
แท็กล่วงอีกแท็กล่วงอีก
เย็นเย็นเย็น
ล่วงสองล่วงสอง
โดนแจกไปดิ
เอาดิเอาสักตัวสักตัว
พี่ฟินกดได้ป่ะผมเล่นให้ป่ะพี่ฟินกดพี่ฟินกดพี่ฟินกด
เล่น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 
เห็นปะ
อยู่นอก
ข้างนอกเพื่อนข้างนอกข้างนอกเพื่อน
ขึ้นรถออก
ร้องอะไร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 ก็จับร้องอะไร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 
ดำล้วน
ร้องอะไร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 ไอ้เสี่ยว
พี่ท็อปยิง
โง่เลยมึงโง่เลยมึงมึงกับตัวโง่เลยควาย
เฮ้ยเอาเพื่อนด้วย
เป็นตายเยอะนะกลางไฟ
ยิงยิงกับเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนดันมา
มันไม่ลงรถได้ไงวะ
ใจเย็นใจเย็น
กูกูขอบ
ลงนะ
พี่ฟินพี่ฟินแท็กดำพี่ฟินแท็กด
ดูในพุ่มด้วยดูในพุ่มด้วย
ตรงมึงหาเพื่อนด้วยจีจี
พี่ต้นพี่ต้นเอาเอาคันนี้ครับผมพี่ต้น
ดันมาบ้านมันบอกไปแล้วมั้ง
ำพี่ฟินแท็กดำข้างหลัง
ตายลงตายลงหน่อย
ล่วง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 มันล่วงมันล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเหี้ยอะไร
ผมไป
ลงไปลงไปลงไปเล่นไปเล่นไป
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรตัดเป็นเฮียอะไรแล้วมึงเป็นเฮียอะไรบ้าเป็นอย่างเฮียอะไรตัดมันยาวอ่อนไอ้ควายแล้วเป็นอะไรอะไรรุ่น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 อะไรไอ้กระจอกไอ้ควายมาได้รุ่นอยู่เลยไอ้เฮียเสี่ยวมึงพอเฮียอะไรตัดไอ้ควายเฮีย
ศพมันด้วยดิ
เอาศพไปข้างล่างเอาศพไปข้างล่างเอาศพไปข้างล่าง
แล้วศพมันไปอ่ะ
เยอะ
ข้างล่างเลยมึงข้างล่างเลยมึงข้างล่างเลยมึงไอ้จอกข้างล่างเลยมึง
หลังไฟหลังไฟ
เบียร์เบียร์ได้ปืน
ตบหนีมันต้องตบหนี
เอาศพเนี้ยเห็นไหม
ตกนะพี่ตกนะ
อีกด้วยมาเอาแท็ก
ตกนะกลางกลาง
รถล่วงรถล่วงอีก
พี่ฟินพี่ฟินเอ้ยพี่โตพี่โตกดไว้พี่โตกดไว้ผมเล่นเอง
มามา
ตกนะกูตกกูตก
เฮ้ยกูตกนอกไฟกูตกนอกไฟกูตกนอกไฟ
กรีดดิ กรีดดิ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 กระจอกกรีดดิกรีดดิไอเสี่ยว
ไม่ต้องยิง
เฮ้ยกูตกนอกไฟขอรถหน่อยขอรถหน่อยกูตกนอกไฟ
รอได้รอ
ผมลุกนะพี่โอ้โหไม่ตก
มันยิงไม่ล่วงว่ะโทษที
เอามาไกลๆจอครับเอามาไกลๆเอามาไกล
ยิงโดนยิงอาม่ายิงกดให้หน่อยอ่าตรง
ๆจะขอบจะขอบเอาไป
พี่ฟิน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 มาชุบอยู่พี่ฟินมานี่หน่อย
ตายเนี่ยเฮ้ยมาช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดิใจเย็นเล่นได้เล่นได้ใจเย็น
ที่มันกลับดิ
เหลือวอลเยอะ
ปืนสองคนนะปืนสองคน
ไม่รถน้ำเงินรถมันรถน้ำเงิน
เล่นหน่อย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 
ซ้ำอยู่พี่ไร
แท็กน้ำเงินรถมันพี่ฟินพี่ฟินแท็กน้ำเงินรถมัน
มายิงตรงหน่อยมายิงหน่อยไล่ไล่
ผมผมผมพี่ท็อปพี่ท็อปผมผม
ไอ้เหี้ยไม่เห็นหน้ากาก
ยิงหน่อยพี่สวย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 ไอ้หน่อยพี่กลางไฟ
อีกชุบเพื่อนอีก
ไหน
สวยสวยสวย
เย็นแบบเพื่อน
มาเล่นมาเล่นตรงตรงตรงท้ายทรายไปไปเพื่อนมาเดี๋ยวจุ๊บเป็ดเพื่อนปะ
เฮ้ยมึงเห็นคนเปล่าเฮ้ยใส่แว่นไหม
อะไรก็อย่าวิ่งมาหารถสี่ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยร้องเหี้ยอะไร
ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังพี่ฟิน
ร้องอะไรอ่ะเฮ้ยหนู
เฮ้ย
เอาเพื่อนหยิบเพื่อนกู้เพื่อนเยอะ
หน่อยหาเพื่อนหน่อยผมซื้ออยู่
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ผมลงนะพี่ฟิน
หาเพื่อนเยอะจีเสียเพื่อนเยอะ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 ซ้ำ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 ไอ้เจไอ้เจซ้ำไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บซ้ำไอ้จุ๊บซ้ำไอ้จุ๊บซ้ำซ้ำ
เพื่อนให้เรียบร้อย
มาซ้ำกู
ก็รู้แล้วไงเขาซ้ำมึงอ่ะเขารู้แล้วไอ้ควายปัญญาอ่อน
ขออะไรเลยซ้ายคนนึงขออะไรเลยซ้ายคนนึงฟัง
เพื่อนเราไหวไว้เราไหวเราไหวแล้ว
ฟังขออะไรเลยซ้ายคนนึงพี่ฟินเล่นนะ
จุบเล่นจุบเล่นจุบเล่นเอาให้ตาย ขัดให้ขัดให้น้องขัดให้ชิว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 มันทำอะไรไม่ได้มันทำไม่ได้
ไปรีเพื่อน
มาหน่วยมาดิ
ทำอะไรได้มันทำอะไรไม่ได้เอ้ยกูตกนะกูตกนะอะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
กูดิซิกช่วยกูดิ มึงถือศพ
พี่ฟินพี่ฟินตกฟิน
มึงถือศพ
พี่ฟินมาแก้หน่อยมาแก้หน่อยมาแก้หน่อยพี่ฟินมาแก้หน่อยมาแก้หน่อย
ผมลงนะ
รีรี ซ้ำรีซ้
สวยเกตน้องลงมาดิลงมาดิลงมาดิกระจอก
จ่อ
ำศพเพื่อนด้วยหาเพื่อนหาเพื่อนให้ดีๆหาเพื่อน
แท็กดำมันยังอยู่นะแท็กดำมันยังอยู่นะ
ส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมา
ไม่มีใครดึงศพให้มึงแล้วไอ้โง่ไอ้ควาย ไม่มีใครดึงศพให้มึงแล้วไอ้ปัญญาอ่อน ใครจะดึงศพให้มึง
ปืนที่มึงเอาปืนมาที่มามาฝั่งมาฝั่งขวามาฝั่งขวา
ใครจะดึงศพให้มึงไอ้กระจอก
ตอนพี่ตอน
ปืนตกปืนตก
กดยาวนะ
แกแล้วพี่วินแกแล้ว
หลังหลังหลังไฟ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 มัน
โทษที
มาแก้หน่อย
หมด
แฮร์รี่สวยเอาสไปน้อง
กระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เปลี่ยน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 
หาเพื่อนไว้หาเพื่อนไว้หาเพื่อนไว้
ไปถือศพไปแล้ว
เอาตัวเพื่อนนี้
หาเพื่อนหน่อย
หน่อยตายหน่อยตาย
ตัวเพื่อนเอามาตัวเพื่อนก่อนเอาตัวเพื่อนก่อน
กูล้มนะ
เอาตัวเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนก่อนมงไป
ล้มปืนล้มไปเอาปืนหน่อยไปเอาปืนหน่อย
ถือศพไป
เล่นฝั่งถนนให้หมดไม่เล่นฝั่งถนน
มาเล่นถนนให้หมด
ไฟเยอะเพื่อนตาย
ยิงปืนหน่อยพี่เห็นปะมันยิงฟรีอ่ะ
โอเคดูเรื่องมันกลางไฟปืนกลางไฟหลังหลัง
ชลิตพี่ฝากเช็คเพื่อนหน่อยนะเกิดมาเช็คเพื่อนหน่อยเช็คเพื่อนหน่อย
พี่ฟินตายพี่ฟินเอาพี่ฟินชุบพี่ฟินชุบพี่ฟิน
ได้พี่ได้
ตกตกตกชลิตตกมัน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 โง่
พี่สามไม่ได้สามไม่ได้
มัน
ไม่ไม่มึงต้องตามเอาพี่ฟินเหรอเอาพี่โตนเหรอเอาพี่โตนพี่โตนโอ้ชลิตขึ้นมามาศพมาศพ
เฮ้ยมาตรงโคนหิน
ชลิตชลิตขึ้นมาตรงโคนหินชลิต
ยิงหน่อยมีปืน
ได้พี่
เฮ้ย
ศพเพื่อนสองศพเลยชลิตเร็ว
มีปืนมีปืนมีปืนยิงลงมาดิยิงลงมาดิยิงลงมาดิ
กูตกนะ
เฮ้ยมันตกมันตกมันตกเฮ้ยมากลับมาโคนหินหน่อยกลับมาโคนหินหน่อย
เอาเพื่อนแล้วเอาเพื่อนแล้วเอาเพื่อนแล้วกูชุบเพื่อนอยู่
พี่โตนพี่โตนมาแก้หน่อย
มาโคนหินหน่อย
อยู่เพื่อนอยู่
หนึ่งหนึ่ง
แตกมันปะ
เก็ตเก็ตเก็ตตรงนี้
ฮัลโหลดันขึ้นมาโคนหินหน่อยมันเกิดฟังกู
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบอยู่
จุบฆ่ามันจุบฆ่ามันฆ่าไอ้เหี้ยนี่
นี่ปืนมันล้มอยู่เนี่ยเห็นไหมปืนมันล้มอยู่เนี่ยมาปืนหน่อยเนี่ยข้างหลังตรงแท็กแท็กแท็กเท้าเนี่ย
สวยน้องควายยาวอ่อน
เท้าเมาหน่อยโอ้ยไหล
ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
จุบชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนฟังกูชุบเพื่อนก่อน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 
ไอ้อาเจรีวอ
มาเพื่อนหน่อยมาเพื่อนหน่อยเฮ้ยมึงวิ่ง
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเชลิหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อน
ที่เล่นระวังระวังตรงรถตรงรถตรงรถชุบอยู่นะ
เห็นแท็กสีแดงปะ
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะเอาเพื่อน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 
ล้มล้มเอาเพื่อนหยิบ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 เพื่อน
ตรงกลาง
สวยเกต
พี่พี่ยิงให้ผม
ซ้ำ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 
เฮ้ย
ซ้ำให้หมดจะกืนแล้ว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 
จะคืนแล้วเว้ยจะคืนแล้วเว้ยใจเย็นเอาศพมันออกด้วยเอาศพมันออกด้วย
จะกืนแล้วจะกืนแล้วถือศพถือศพเปลี่ยนปืนได้แล้วถือศพเปลี่ยนปืนได้แล้วฟังกูถือศพเปลี่ยนปืนได้แล้ว
ได้แล้ว
จะอยากจะถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนเอากูถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนจะกืนแล้วน้องจะกืนแล้วจะกืนแล้ว
เอาช่วยกูหน่อยข้างหลัง
ยิงขัดตัวหลังให้แล้วพี่
นี่กูหน่อย
เฮ้ยปืนตกปืนตก
มาเอาศพมันออกมาเอาศพมันออกมาอย่าให้มันได้เล่นอย่าให้มันได้เล่น
ซ้ำเลยซ้ำเลย
สมัติขึ้นหน่อยสมัติเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ระวังรถแก้พี่
ใหญ่กลางได้พี่
ผมสอง
ก่อนเอาศพเพื่อน
สมัติสาม
เปลี่ยนเปลี่ยนมาให้พี่ไร
เฮ้ยกูโดนเสา
มึงมาข้างหลังดิมาข้างหลังดิมึงมาข้างหลังดิมึงเอามึงมาข้างหลังดิ
จีจีถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
สมัติเล่นให้หมดเล่นให้หมดพี่อยู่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 น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มาข้างหลังดิมึงเอาข้างหลังดิเห็นไหมนัวยิงดิ
สวยน้องอุ้มศพอุ้มศพก่อนอุ้มศพก่อนสวย
ไอ้สอง
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนมันกูเพื่อตายเพื่อตายกับไฟมาหากูหน่อยมาหากูหน่อยเพื่อตายกับไฟเพื่อตายกับไฟเพื่อตายกับไฟมาหากูหน่อยมาหากูหน่อย
แล้วถือต้องเป็นปืน
ถือศพเปลี่ยนปืนแล้วชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนไปพี่ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เปลี่ยนปืนถือศพ
ทำอะไรมึงไอ้กระจอกเพื่อนมึงตายหมดแล้วไอ้ควาย
ไปชุบไป
ถือศพเปลี่ยนปืน
ผมปล่อยศพแล้วพี่กดตัวนะพี่ฟิน
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ไอ้ มาตัวมาตัวมาแล้วแล้วเอาศพไปทิ้งเล่นเล่น
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ไกล
นี่หน่อย
อันนี้อะไรควาย
อยู่นะ
โอ้พี่อ๋อ
เฮ้ยพี่ฟินรถปืนรถปืนรถแท็กแท็กดำแท็กดำหลังไฟ
เอามาจุ๊บไปจุ๊บไปจุ๊บตามพี่มาจุ๊บไปจุ๊บไปจุ๊บมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
ตามเลยตามเลยตาม
ให้มันหนีอย่าให้มันหนี
ตรงศพผมคนนึง
เออดูว่า
ปืนนะปืนนะคนนั้นอ่ะ
ตามดิเอาเอายามาก่อนเนาะเอายามาก่อน
โอ้ที่หาศพเพื่อนตามพุ่มด้วย
อยู่สองคน
หาหาเพื่อนด้วยหาร
ถมันจะพังไงแตกหลัง
หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
อย่าเพิ่งห่อนะ
คุกใหญ่คุกใหญ่คุกใหญ่ยังยังมาแตกน้องยังมาแตก
ล้มล้มล้มจุ๊บมานี่จุ๊บไอ้จุ๊บมานี่
มันไกลแล้วพี่มันไกลไปมึงเอารถไปตามมันไปดิตัด
รถตามไปดิ รถมันจะพังแล้วพี่ไร
เอาเอามันเอามัน
กูไปกูไปพี่ไรรอ
ไลอยู่ตรงไหนไล
เจอเทียมเจอเทียมเจอเทียม
พี่จ๊าพี่จ๊าทิ้งศพทิ้งศพอย่าเอาศพไปทิ้งศพอย่าเอาศพไป
ทิ้งมาทิ้งมา
เฝ้าศพไว้ตรงนั้นไม่ต้องทำอะไรให้ปืนหลับมา
มันหล่นมันหล่นมันหล่นพี่มันหล่นมันหล่น
เล่นกูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
มึงหาเพื่อนนี่มึงมอง
พี่ไม่รอดพี่ไม่รอดพี่ไม่รอด
หายอีกหนึ่งอ่ะเพื่อนหายอีกหนึ่ง
เพื่อน
ไปไหนกระจอกไปไหนกรีดร้องดิมึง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 
พี่ไร
แท็กใครแปดแปดสองห้าหลุดนะ
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ใครอ่ะ
ทองอ่ะของใครอ่ะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มีของใครบ้าง
มึงจับไปแท็กดำได้ป่ะเมื่อกี้
ก็
แท็กจับแท็กดำได้ไหม
ไม่ล็อกคันหนึ่ง
โง่ดิงงดิงงดิงงดิไอ้กระจอกไอ้ควายขี้ขากขี้ขยะ
พี่
ยี่สถุน
เอาศพคนหนึ่งนี้มันศพศพมันเหลือตรงตรงนั้นอ่ะ
ตรงกลางตรงกลางอะพี่
ได้นะพี่แท็กดำได้นะตายนะ
ได้ปะ
ได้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 
เพื่อนครบแล้ว
มึงเอามันมาบับดิมึงเอามันมาบับดิ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ก้อนใหญ่ที่คนยืนดูนะพี่ กลางอ่ะ
ไหนมีมีรถไหน
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มีใครไม่มีศพไหม
แท็กทองแท็กทอง
ทองห่อท็อปเปล่า
แปดสองห้าไปทะเบียนแปดสองห้า
เขียวแล้วเขียวแล้วเขียว
ตรง ตรงตรงผมเจ็ดศพนะ
มามาเลยลุงขับเลยลุงขับเลย
ตรง ผมเจ็ดศพ ตรงผมเจ็ดศพอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่เอาศพไปไม่ได้วะ
นี่นี่ผมอยู่ที่ข้างหลังข้างหลัง
ไม่มึง
ที่หินใหญ่ศพเยอะ
ไม่งั้นผมเอาแท็กทองนะผมเอาแท็กทองน้ำแท็ก
ขับชนนั่นดิเนี่ยคันนี้ขับขับชนนั่นน่ะ
พี่โตนผมผมผมต้องห่อไปอ่ะถ้าพี่จะให้ไปรวมอะ
พี่ก็ได้ศพหนึ่ง
ยังไม่มีศพนะพี่ มีศพปะ
นี่พี่
มีศพตรงตรงหินใหญ่พี่ เห็นป่ะหินใหญ่
กูถาม
หินตรงถนนนะพี่ระหว่างถนนนะ
กูถามกูถามไปหน่อยดิ
ไม่พี่
ถามถามไปหน่อยดิมันมันชุบมันมันบัฟได้ปะวะ
ไอ้เดี๋ยวครับเฮีย
ไม่ไม่ไม่ที่เนี่ยมันไม่ได้มั้ง
เขาตายแล้วทำไมชุบไม่ได้เนี่ย
แต่เยอะนะพี่เยอะนะ
ถนนมาวิ่งมาเอาศพกลางถนนเลยดิทิ้งไว้ให้กลางถนนอ่ะมันมีศพอีกตรงนั้นอ่ะ
ไม่เอาละลุงทิ้งให้ผมเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอง
คนดูมาลุ้นกันว่าผมจะโดนคอห้องไหมรอห่ออยู่นะพี่รอห่ออยู่นะ
มีใครมือว่างอีกป่ะมีใครมือว่างอีกไหม
พี่พี่มือว่าง
เหลือนะมันเหลือเยอะ
เยอะเลยมา
เอาศพหน่อยมาเอาศพหน่อย
กลางถนนนะกลางถนนเอาศพ
เอาศพหน่อยกลางถนน
ใครไม่มีศพไปเอา
มีมีศพหนึ่งเดี๋ยวผมรีบไป
เยอะมันไม่ได้น้อยไอ้เหี้ย
เด่นเด่นรอขึ้นล้อเขียวนะเด่นเด่นเดี๋ยวรอขึ้นล้อเขียว
นี่ไง
เอาศพมาศพปืนศพไหนก็ได้ศพมา
อืมอยากได้สีกลมอืม
เฮ้ยเมียขอลองใช้หน่อยนะ
อยากได้สีกลม
เฮ้ยในมือใครไม่มีศพไหม
เอาบัตรเช่ามามาแลกกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากได้สีกลมเหรออืม
คนเดียวเหรอไอ้ตัวมึงไม่
ใครไม่มีศพ
มีมีมีกูกดผิด
ใครไม่มีศพกดล้อ
ฮัลโหลมึงฟังกูขึ้นไปรวมบนเขามึงเอาศพมันแล้วขึ้นไปรวมบนเขา
ลุงไปไหนวะ
มันแล้วก็เดินเคลียร์ศพมันแล้วอันนี้ไปไปรวมบนเขาใจเย็นน้อง
มึงอยู่พูดในวอลก็ได้จะห่อพร้อมกันนะพูดในวอลเลย
เตรียมห่ออะไรก็ได้พี่
พี่พี่แจ๊คศพศพนั้นมันเอามาได้ไหมน่ะ
ก็ห่อตรงนั้น
กับลุงก็ได้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
ห่อตรงนั้นเลย
มีใคร
ถ้าลุงนั่งสอง
ไอ้ใครไม่มีศพ
หลังจะมองไม่เห็นศพลุง
ไอ้โทว่าง
หน้าห้าไหมล่ะ
รีหลอดให้ครบ
ผมถือศพอยู่เดี๋ยวครับลุง
ไม่ฟังฟังตรงศพไปโทมีคนนึงว่าง
ต้องถือดิ
หลอดให้ครบรีหลอด
มีเหลือคนนึงอ่ะ
ชานมถ้าถ้าศพมันเหลือชานมถือไว้เฉยนะไม่ต้องห่อ
อุ้มไปเลย
รอเพื่อนเกมเราเอาเพื่อนไปนี่
เตรียมเตรียมเตรียม
นับให้หน่อย
มันถือไม่ได้
รู้ตัวว่าขับรถไม่ไหวอะไปกับลุงได้นะ
พี่ฟิน
ไม่ขับขับรถไม่ไหวนั่งกับกูได้นะเว้ยนั่งกับกูได้นะ
ลุงมีลุงอีกนะมีลุงอีกนะ
ทิ้งไปเลยอ่ะพี่
ไปกับลุงได้ไหม
มาเดี๋ยวมากับลุงก็ได้
ใครใครไหวมากูได้นะขออีกคนนึง
ทิ้งอ่ะ
มันเหลือนะน้อง
เอ๊ะเอางี้งี้มาฟังกูนะฟังกูนะทิ้งอ่ะคือศพศพผู้หญิงศพผู้หญิงทิ้งไว้แล้วมึงไปอุ้มศพผู้ชายไอ้ไอ้ชานม
เตรียมมองโบจัด
ไม่ไม่มันทำอะไรไม่ได้ถ้าถ้าต่อต่อให้มันแบบว่าไม่โดนอุ้ม
อ่ะแล้วตอนเออผมจะดูอะไร
ไอ้ท็อปท็อปอยู่ไหนท็อปอยู่ไหนท็อปอยู่ไหน
เร็ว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 
อันนี้ถูก
อยู่อยู่กับไอเดน
มาพี่เตรียมห่อเลยเสียเวลาเสียเวลามามามา
ผู้ชายอยู่ตรง
เตรียมห่อนะเตรียมห่อนะ
ศพผมมีศพ
เตรียมนะ
หนึ่งสองสามห่อ
สามแปด
แต่เวลาให้ด้วยเพื่อน
จับเลย
เอ้ยใครใครไม่ใครไม่มั่นใจรถรถไม่แรงมาขึ้นกับกูได้นะเดี๋ยวกูไปรับ
ก่อนนะ
แล้วก็
เอ้ยไอ้เกตน้อง
อย่าขับผ่านนะลงมาทะเลทราย
ฮะ
อยู่ไหน
ว่าไง
แยกแยกแยกกระจายกระจายกระจาย
เร็วมากเลยนะมึง
สิบสามนะ
ไม่เลยนะพี่ถ้างั้นนะศพเนี่ย
สามเนี่ย
ขึ้นบนนะ
แยกไปมึงควรเม้มมึงก็ให้คนขับดีๆไป
ทางปั๊มไดโนเสาร์นะ
ผมไปปั๊มไดโนเสาร์อยู่
เดี๋ยวพี่ไปทาง
ฮัลโหลผมอยู่เส้นบ้านไกลกินังนะ
ออกวันทองละ
ทาง